ครับก็กราบสวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมโกชายมวยตู้นะครับวันนี้ก็ออกทัศนะมวยรักมวยชอบนะครับมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอฝากตัวช่วยหน้าตู้มวยหูรายวันไว้ด้วยนะครับกับผมมวยหูโกชายนะครับฟังมวยหูวันละ100 บาทนะครับ 0899629439 นะครับ หากท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มข้อมูลมวยนะครับก็สามารถเข้ากลุ่มฟรีนะครับแอดไลน์มาได้เลย @pk24 มีแอดนำหน้านะครับย้ำนะครับ @pk24 นะครับ ก็สามารถเข้ากลุ่มฟรีกันได้นะครับในกลุ่มก็มีเพื่อนๆนะครับร่วมประมาณ 3,000 กว่าท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องไปดูคู่แรกนะครับคู่แรกเปิดหัวของรายการนะครับก็เป็นการชกกันระหว่างเพชรบางโทงส.เดชพันธ์นะครับพบกับเพชรปากโดมมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์คู่นี้ก็ชกกันในพิกัด123 ปอนด์ สำหรับคู่นี้นะครับ123 ปอนด์นี่ก็เป็นเวทน้ำหนักของทางด้านเพชรบางโทงนะครับ เพชรบางโทงส.เดชพันธ์นั้นก็เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยส.เดชพันธ์นะครับอายุ 17 ปีน้ำหนักปล่อยๆ 59-60 กิโลนะครับความสูงนี่สูง 165 เซนติเมตรชกมาก็ 50 กว่าไฟต์นะครับ แล้วส่วนทางด้านเพชรปากโดมมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์นะครับหรือว่าชื่อเดิมก็ต้นเพชรนายแพทย์วีรชนนะครับเป็นนักชกรุ่นพี่นะครับอายุก็ประมาณ 24 ปีเป็นนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานี ซ้อมอยู่กับค่ายมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์นะครับที่จังหวัดอุบล สำหรับคู่นี้นะครับชกพิกัด 123 ปอนด์นี่จะเป็นทางด้านเพชรบางโทงเนี่ยจะดีกว่านะครับได้เปรียบเรื่องเวทน้ำหนักคู่นี้ก็ออกชอบไปทางด้านเพชรบางโทงส.เดชพันธ์นะครับเป็นมวยบู๊ประเภทเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดวงในเข่าในเหนียวนะครับมีศอกสลับนะครับมีหมัด นะครับวันนี้มองว่าน่าเล่นนะครับสำหรับเพชรบางโทงส.เดชพันธ์ แล้วก็มาต่อถึงคู่มวยคู่ที่2ของรายการนะครับคู่ที่2ของรายการ คู่นี้ก็เป็นการชกกันระหว่างเพิงผ้าเบรกคอมแพคนะครับพบกับ สิงห์ฉลามส.พงษ์อมรนะครับหรือว่า เจ้าเพิงพรัญชัยนะครับชกกันในพิกัดเนี่ย116 ปอนด์นะครับ เพิงพรัญชัยนั้นก็เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพรัญชัยอายุ 18 ปีน้ำหนักปล่อยๆ 57-58 กิโลนะครับสูง 164 เซนติเมตรชกมาก็ 30 กว่าไฟต์นะครับทางด้านสิงห์ฉลามส.พงษ์อมรนั้นเป็นนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยส.พงษ์อมรนะครับนักชกรุ่นพี่อายุ 21 ปีน้ำหนักปล่อยๆนี่ 56-57 นะครับ ก็ สูง 167 เซนติเมตรชกมาก็ 80 กว่าไฟต์นะครับก็เป็นมวยรุ่นพี่สำหรับคู่นี้นะครับไอ้เพชรเพลิงนั้นก็เป็นมวยที่ประเภทว่าเตะขวาต่อยขวาเข่าในเหนียวส่วนทางด้านสิงห์ฉลามนั้นก็เป็นมวยซ้ายนะครับสองกาดสองแข้งนอกได้ในดีวงในเข่าในเหนียวแน่นนะครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเป็นมวยที่ประเภทว่าบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงสำหรับคู่นี้ออกชอบไปทางด้านเจ้าสิงห์ฉลามสอพงษ์อมรนะครับสำหรับคู่ที่2ครับแล้วก็มาต่อถึงคู่มวยคู่ที่3ของรายการนะครับก็เป็นการชกกันระหว่างมนต์พระรามศิษย์เพชรฉลูกันนะครับวันนี้ก็มาพบกับ เพชร3เพชรมวยไทยนะครับพิกัดชก102 ปอนด์ทางด้านมนต์พระรามนั้นก็เป็นนักชกจากจังหวัดราชบุรีนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัตน์อายุ 16 ปีน้ำหนักปล่อยๆนี่ 49-50 กิโลนะครับความสูงนี่สูง 164 เซนติเมตร ก็ชกมาแล้ว 40 กว่าไฟต์ส่วนทางด้านเพชร3เพชรมวยไทยนั้นก็เป็นนักชกจากประเทศฝรั่งเศสนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรมวยไทยนะครับที่หัวหินจังหวัดประจวบนักชกอายุ 15 ปีความสูงนี่สูง 169 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 49 กิโลกรัมชกมาก็ 30 กว่าไฟต์สำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านมนต์พระรามนั้นก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเป็นมวยที่ขยันเดินขยันออกอาวุธเป็นมวยบู๊สู้ดีเข่าในเหนียว ส่วนทางด้านเพชร3นั้นก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องสำหรับคู่นี้ผมออกชอบไปทางด้านเจ้ามนต์พระรามศิษย์เพชรฉลูกันนะครับ ผมมองว่ากระดูกการผ่านมวยความเฉลียวฉลาดดีกว่าแข็งวงในนี่แข็งแกร่งแข็งแรงกว่า ครับแล้วก็มาต่อถึงคู่เอกของรายการนะครับคู่เอกของรายการนะครับก็ ชกกันในพิกัดเนี่ย114 ปอนด์เป็นการชกกันระหว่างแพรวพราวเพชรพราวฟ้านะครับหรือว่าแพรวพราวเพชรยินดีอะคาเดมี่คู่นี้ก็เป็นต่างศึกต่างสายนะครับวันนี้ก็มาพบกับเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยนักชกจากประเทศฝรั่งเศสนะครับพิกัดชกก็114 ปอนด์ แพรวพราวเพชรพราวฟ้านั้นก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีนะครับอายุ 25 ปีน้ำหนักปล่อยๆ 56 กิโลกรัมความสูงนี่สูง 156 เซนติเมตรชกมาก็100กว่าครั้งนะครับ100กว่าไฟต์ส่วนทางด้านเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยนะครับเป็นนักชกจากประเทศฝรั่งเศสซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรมวยไทยยิมนะครับที่ประจวบนะครับอายุ18 ปีน้ำหนักปล่อยๆนี่ 55 กิโลกรัมความสูงนี่สูง 169 เซนติเมตรชกมาก็ 40 กว่าไฟต์นะครับสำหรับคู่นี้นะครับกระดูกการผ่านมวยเบอร์มวยจะอยู่ทางด้านเจ้าแพรวพราวนะครับแพรวพราวนั้นก็เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดบู๊สู้ดีคู่นี้นะครับก็เป็นมวยที่ประเภทว่า สไตล์การชกเนี่ยคล้ายๆกันนะครับส่วนเพชรหนึ่งนั้นก็เป็นมวยเข่าประเภทเตะต่อยบู๊สู้ดีนะครับเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีการแลกการสวนขยันเดินขยันออกอาวุธนะครับ คู่นี้ก็ออกชอบไปทางด้านเจ้า เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยนะครับผมมองว่าดีกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับถึงกระดูกความเป็นมวยจะดีกว่า แต่ สภาพร่างกายเพชรหนึ่งดีกว่านะครับสำหรับคู่นี้ชอบไปทางด้านเจ้าเพชรหนึ่งเพชรมวยไทย สำหรับมวยน่าเล่น7สีประจำสัปดาห์นี้นะครับก็จัดไปที่ คู่ที่3นะครับก็จัดไปทางด้านเจ้ามนพระรามศิษย์เพชรฉลูกันนะครับทีเด็ด7สีนะครับประจำสัปดาห์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับขอย้ำไว้อีกรอบฝากไว้อีกครั้งนะครับกับมวยหูโกชายวันละ100 บาทโทรมาสอบถามได้พูดคุยกันได้ 0899629439 นะครับไม่สมัครไม่ว่ากันนะครับ